ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับโปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมถังซาน สามดี ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ ไอ ดี และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะหากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง สามสามศูนย์สาม Live นั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาเจอกับเกม MU Origin สาม กันอีกเช่นเคยเนาะคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาสำรวจ map นั่นเองนะครับก็คือจะเป็น quest สิบสาม อันนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น สิบสาม จุดเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับมาสำรวจนั่นเองครับว่ามันมีจุดไหนบ้างนั่นเองนะอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่จุดแรกกันเลยละกันนะครับอ่ะนี่นะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยมาตรงที่ผมเนี่ยเอาเมาส์นะครับไปวงนะครับนี่ตรงนี้เลยนะก็ไปเลยนะครับตั้งแต่จุดแรกนั่นเองนะครับอ่ะก็กดตามได้เลยนั่นเองนะครับก็ระหว่างนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับทำตามนั่นเองนะครับไม่ยากเลยนั่นเองนะก็ง่ายๆนิดเดียวเองอ่ะก็ถ้าเรามาถึงจุดแรกแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ย ไปคุยอ่ะจุดสีขาวๆนั่นเองนะครับนี่จุดสีขาวๆเนาะให้เราเนี่ยเข้ามาคุยตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะกดเข้ามาเลยอ่าก็ คุยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับคือจุดที่หนึ่งต่อมานะครับก็เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปไวหน่อยนั่นเองนะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนั่นเองอ่ะโอเคก็จุดที่สองนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่แผนที่เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อ่ะไปตรงที่ผมเนี่ยเอาเมาส์นะครับไปวงนั่นเองนะอ่ะกดตามได้เลยนั่นเองครับก็กดเข้าไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ ก็เดี๋ยวระบบมันก็จะพาเรามาเองนั่นเองนะ พอเรามาถึงแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยไปคุยกับแสงเหมือนเดิมนะครับนี่แสงข้างหลังเลยนะครับก็กดคุยได้เลย อ่าพอเราคุยเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สามต่อนั่นเองนะครับนี่เราก็ได้จุดที่สองมาแล้วนั่นเองนะอ่ะโอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นจุดที่สามนั่นเองครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ดินแดนมิวนั่นเองนะครับก็โอเคเนาะแล้วก็ให้มาที่ผมเนี่ยเอาเมาส์ไปวงนั่นเองครับนี่ตรงนี้เลยนะอ่ะกดเข้าไปเลยนั่นเองนะครับจุดที่สามนั่นเองนะ หลังจากที่เราเนี่ยกดไปตรงนั้นแล้วนะครับจุดตรงนั้นเนี่ยมันจะมีจุดให้เก็บสำรวจเนี่ยประมาณ สามสี่ จุดนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะไปบอกแล้วกันนะครับว่ามันมีจุดไหนบ้างนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวผมก็จะตัดไปถึงตรงนั้นเลยนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นสุสานนั่นเองนะอ่ะ นี่นะครับพอเรามาถึงสุสานแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปทางซ้ายมือนั่นเองนะครับนี่ก็กดเข้ามาได้เลยนะนี่เลยนะครับนี่แล้วเราก็มาคุยกับหลุมศพนั่นเองนะครับนี่ อ่ะกดเข้าไปเลย พอเรากดคุยเสร็จแล้วนั่นเองนะครับก็เดินมาตรงกลางก่อนนั่นเองนะครับอ่ะนี่เดินมาตรงกลางก่อนเนาะอ่าโอเคแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปทางซ้ายมือนั่นเองนะครับมันจะอยู่ทางซ้ายมือเนาะอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับนี่มันจะอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองก็จะเป็นหลุมศพเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ให้เราเนี่ยมาคุยกับหลุมศพอีกทีนึงอ่าโอเคก็กดสำรวจได้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นจุดที่มันอยู่หลังแท่นนั่นเองนะครับหลังแท่นบัลลังก์นั่นเองนะครับนี่ก็ให้เราเนี่ยมากดคุยที่หลุมศพนั่นเองนะเหมือนเดิมนะครับอ่ะกดเข้าไปเลย อ่าโอเคนะครับก็พอเรากดคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปแผนที่ต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะไปจุดต่อไปนั่นเองพูดผิดนะครับจุดต่อมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่ผมเอาเมาส์ไปวงนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้เลยนะก็ให้กดตามได้เลยนั่นเองนะครับก็คืออยู่อยู่ในบริเวณนั้นนั่นเองนะอ่ะให้กดตามไปได้เลยนี่ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดไปตอนที่มันถึงที่จุดหมายแล้วกันนะครับจะได้แบบไวหน่อยนั่นเองนะอ่าก็พอเรามาถึงแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยอ่าไปคุยตัวของประตูนะครับนี่ตรงนี้เนาะอ่ะให้เราเนี่ยกดคุยได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะแต่ผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะกดคุยกันแล้วนะครับหลังจากที่เราลงกิจกรรมไปแล้วเนาะก็น่าจะทำ quest ตรงนี้ไปแล้วนั่นเองอ่ะพอเรากดคุยเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยไปจุดต่อไปนี่เองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันคือตรงไหนนั่นเองนะก็กดมาที่แผนที่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับนี่นะครับพอเรากดมาที่แผนที่แล้วเนี่ยก็ไปที่ผมเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นจุดบอสนะอ่ะกดไปได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตัดไปตอนที่มันถึงที่เลยนั่นเองครับว่ามันคือตรงไหนนั่นเองนะ นี่นะครับก็ถึงที่หมายแล้วนั่นเองนะครับก็คือจะอยู่ตรงอ่าทางนี้เลยนั่นเองนะอ่ะตรงนี้บริเวณนี้นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยกดคุยได้เลยนั่นเองนะอ่าจะอยู่ตรงใกล้ๆบอสที่บอสเกิดนั่นเองนะครับอ่าโอเคเนาะก็กดคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนั่นเองนะครับก็โอเค ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่แผนที่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนั่นเองนะครับว่าจุดต่อไปเนี่ยมาอยู่ตรงไหนนั่นเองก็นี่นะครับก็คือจะเป็นจุดต่อไปนั่นเองนะครับก็ไปตามที่ผมจะคลิกได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตัดไปตอนที่มันถึงแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันเนาะนี่นะครับพอเรามาถึงแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเดินไปทางริมแม่น้ำนั่นเองนะครับก็พอเราเดินมาถึงแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยแวะถ่ายรูปสักหน่อยก็ได้นะนี่เลยเพราะว่ามันก็จะได้ mission ด้วยนั่นเองนะครับนี่โอเคก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปคุย quest ต่อนั่นเองนะครับนี่ quest ก็จะอยู่ริมแม่น้ำนะครับอันนี้คือจะเป็น quest ที่ สิบสอง แล้วคือจะเป็นจุดเกือบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับก็โอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะไปจุดต่อไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะลุยนะฮะจุดสุดท้ายนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินตามผมได้เลยนั่นเองครับคือมันจะอยู่ไม่ไกลเนาะมันจะอยู่ทางขวามืออยู่ข้างบ้านทางข้างหน้าเรานี่เองนะครับก็คือไม่ไกลนั่นเองอ่ะเดินตามผมมาได้เลยนั่นเองนะครับอ่าพอเรามาถึงแล้วนะครับก็จะมีกล่องเล็กๆให้เราเก็บอยู่นั่นเองก็เก็บได้เลยนะครับนี่เราก็จะสำรวจครบแล้วนั่นเองนะครับ สิบสามทับสิบสาม นั่นเองนะอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับแมปที่หนึ่งนั่นเองนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะครับก็คือเราสำรวจครบแล้ว สิบสามทับสิบสาม นั่นเองนะครับก็โอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวของอ่าสำรวจโลกนั่นเองหวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกันนั่นเองนะครับก็โอเคเนาะคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับก็ถ้า เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์หรือว่ากดติดตามเนี่ยก็น่าจะมี อี พี สอง ต่อนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองสวัสดีครับ